สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใส่ไก่เข้าไปแล้วจ้าใส่น้ำไปนะคะ มีคนช่วยค่ะ มีคนช่วยไอเชิญครับ できる？そう。お手てここさって。気をつけて。
โอเค โอเคปิดไฟこれ電気消して消して。オーケー。いいかな。いいよ。うん、昨日のまま作ったよ。まず、よしよしよし。น้ำปลาหน่อยว้าはい、ใส่น้ำปลาลงไป โอเค ใส่มะนาวใส่มะนาวลงไป ใส่มะนาวด้วยนะ มะนาวเลมอนสไปกันนะ ไหนเราชิมสิ น้ำไม่ติดเลย น้ำไม่ได้นะอ้าวจะได้กินดีไหมครับ ใส่มะนาวลงไปแล้วใส่อะไรอีกพริกป่น แล้วใส่อะไรอีกครับ มาม่า食べたい。
わかったよ。
あ、ใส่ข้าวคั่ว โอเค โอเค綺麗になった。美味しくな、美味しそう。山も食べてみる？
食べてみる。わかった。
食べてみるか。いいね。食べてみようね。美味しいよ。オッケー。あ。
แล้วใส่อะไรอีกอ๋อไม่ใส่ไปกระเทียมอีกว้าวこれはこれ何？玉ねぎ。玉ねぎ。おいしいよ。リャマ大好き。リャマ好きไหมใส่หัวหอมค่ะสีจะน้อยหนอเพิ่มความอร่อยโดยน้ำมะขามเปียกได้เหรอโตกาลาจิไอ้ใส่พริกโดดเข้าไปเข้าได้แล้วก็ใส่ผักเสร็จแล้วค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
เสร็จแล้วค่ะ มานะคะเรามาจัดใส่จานกันเลยเราก็จะมีผักนะคะ ผักในสวนเราเอง สวนน้อยๆ สวนน้อยๆ ว้าว
あれ、なんか痛になっちゃった。
お、中に入ってますよ。
なんか痛になっちゃった。
うん、なっちゃったね。
なんか痛い。
ゆで卵ね。卵大好き。
全部？
全部よ。
全部だよ。
ほら。全部食べる。
全部。
เสร็จแล้วค่ะもうできたよって言って。
何だ。
โอ้
もうどうだ。
เสร็จแล้วค่ะลาบไก่ ไข่ต้ม ผักในสวนน้อยๆนะคะ ผักของเราก็มีอะไรเอ่ย ถั่วพูนะคะ แล้วก็มีดอกอัญชันด้วยนี่ มีดอกอัญชันด้วย แล้วก็สะระแหน่ ผักแผ่วนะคะ โอเค 食べましょう มากินด้วยกันค่ะ ไหนไหนสวัสดีครับ
え、あや、
สวัสดีค่ะ
おか、
มาตาเนะ
わかね、わかね、え、え、
โอเค
え、
บายบายกัน บายบายกัน
バイバイ。
はい。
はい。